สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนในคืนนี้กับผมคุ้มรินทร์นะครับพุธที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้จะมีโอกาสได้ติดตามข้อหารือราชการระหว่างไทยและรัสเซียนะครับเฉพาะเรื่องของประเด็นด้านเศรษฐกิจแต่ช่วงแรกนี้เรามาเริ่มต้นกันที่คำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเรื่องของการเพิ่มมาตรการในการสร้างประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์สาธารณะและส่วนรวมครับ โดยเนื้อหามีใจความว่าในปัจจุบันยังคงมีการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์สาธารณะและประชาชนโดยส่วนรวมเป็นจำนวนมากและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นไปอย่างไม่เคร่งครัดและไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรส่งผลให้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆและก่อให้เกิดปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยในเรื่องต่างๆเช่นการบุกรุกที่สาธารณะป่าสงวนอุทยานแห่งชาติการใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะกีดขวางเส้นทางการจราจรทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการใช้ชีวิตประจำวันเป็นต้นจึงเป็นการสมควรที่จะกำหนดมาตรการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายนั้น โดยอาศัยตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติโดยความเห็นชอบของคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายที่คุ้มครองประโยชน์สาธารณะและประชาชนโดยส่วนรวมเป็นไปอย่างเคร่งครัดและมีประสิทธิภาพรัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายอาจขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารโดยแจ้งความประสงค์ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อพิจารณามอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไปปฏิบัติการตามคำขอดังกล่าว ในกรณีที่เห็นสมควรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาจขอให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีคำสั่งมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งหรือหลายฉบับเพื่อประโยชน์ในการบังคับใช้กฎหมายนั้นให้เป็นไปอย่างเคร่งครัดและมีประสิทธิภาพ สอง ในการปฏิบัติการตามข้อหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารที่ได้รับมอบหมายมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับเจ้าพนักงานหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนั้นรวมทั้งให้เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา สาม ให้เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและเจ้าพนักงานหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายที่รัฐมนตรีผู้รักษาการตามกฎหมายนั้นขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนตามกฎหมายนั้นๆโดยเคร่งครัด และให้ดำเนินการร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ หากขัดขืนหรือไม่ให้ความร่วมมือจนก่อให้เกิดความเสียหายในการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพให้ถือว่าผู้นั้นกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ไปต่อกันที่การหารือข้าราชการนะครับระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและสหพันธรัฐรัสเซียนะครับซึ่งทั้งสองประเทศก็เห็นพ้องต้องกันในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าทางการค้าในปีหน้าให้เกิดขึ้นที่ตัวเลข หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีของไทยก็กล่าวขอบคุณรัสเซียในฐานะเพื่อนด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับนายดิมิทรี เมเดเวฟ นายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียนะครับนับเป็นการเยือนประเทศไทยในระดับนายกรัฐมนตรีของสหพันธรัฐรัสเซียครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปีโดยนายกรัฐมนตรีของไทยเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องเรื่องการผลักดันมูลค่าทางการค้าระหว่างกันนะครับจากปัจจุบัน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีหน้าพร้อมขอให้รัสเซียพิจารณานำเข้ายางพาราและสินค้าเกษตรอื่นๆตลอดจนเชิญชวนรัสเซียร่วมลงทุนแข่งขันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีของไทยเองให้ความมั่นใจกับการท่องเที่ยวของรัสเซียด้วยนะครับว่าไทยนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัย ขณะที่นายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียแถลงว่าประเทศไทยถือเป็นหุ้นส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของรัสเซียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกพร้อมกับจะพยายามให้มีการขยายความร่วมมือในด้านต่างๆเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังเห็นว่าสิ่งที่ทำให้ประชาชนของทั้งสองประเทศเป็นเพื่อนและมิตรที่ใกล้ชิดกว่าเดิมคือการท่องเที่ยวเพราะชาวรัสเซียจำนวนมากได้เดินทางมายังประเทศไทยและถือเป็นสถานที่ที่พักผ่อนที่ดีที่สุดพร้อมทั้งเชิญนายกรัฐมนตรีของไทยไปเยือนประเทศรัสเซียด้วยนะครับ
Пригласил премьер-министра правительства посетить Российскую Федерацию. Уверен,
โอกาสนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวในตอนท้ายทันทีที่นายเดมิทรีพูดจบโดยระบุว่าเพื่อนจะสำคัญที่สุดก็เมื่อเพื่อนมีปัญหามีความเดือดร้อนครับ
เริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะ มีการค้าขายมีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนมาตลอดนะครับ วันนี้เราได้มีการแสดงเจตนารมณ์แน่วแน่และร่วมกันที่จะยกระดับความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีข้างหน้านะเหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะยกระดับให้มากขึ้นบนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกัน ที่เท่าเทียมกันด้วยนะครับ ไว้วางใจลดความหวาดระแวงทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับการแรงใจแรงสนับสนุนจากเพื่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ทางท่านรัฐมนตรีรัสเซียประเทศรัสเซียได้ให้ความเป็นเพื่อนกับเรานะครับผมก็จะรักษามิตรภาพเหล่านี้ให้ยั่งยืนมากที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกอย่างในความเข้าใจ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการกรณีที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายนะครับและนำไปสู่การวิสามัญสี่รายในพื้นที่จังหวัดปัตตานีของบ้านโต๊ะชูดตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงนะครับหลังจากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเองนั้นรวมถึงคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่งก็พบว่าหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นก็จะเน้นให้ความเป็นธรรมอย่างดีที่สุดกับทุกฝ่ายนั่นเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทุกฝ่ายได้เดินหน้าการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับและทำงานค่อนข้างหนักจนกว่าจะได้ข้อเท็จจริงที่มีความรอบด้านและได้ข้อสรุปร่วมกันซึ่งสามารถแยกเป็นประเด็นได้ทั้งหมดสามประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งหลังจากนี้การเดินหน้าต่อไปในเรื่องของการให้ความเป็นธรรมนะครับจะมาพูดคุยกันต่อเรื่องของการให้ความกระจ่างเพื่อไม่ให้เกิดการหลงประเด็นหรือว่าต่อยอดจนเกิดความกังขาให้กับสังคมนะครับจะไปสอบถามเรื่องนี้เพิ่มเติมจากทางด้านของพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะครับสวัสดีครับท่านโฆษกครับ
ครับสวัสดีครับคุณคุปสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับกรณีการปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายและนำไปสู่การวิสามัญครั้งนี้นะครับต้องยอมรับว่ายังคงเกิดความกังขาไปยังสังคมอีกหลายด้านตรงนี้สามารถชี้แจงยังไงได้บ้างครับ
ครับจากการที่ได้มีการแถลงข่าวโดยคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมทั้งการชี้แจงของท่านแม่ทัพเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
ก็ได้ได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อมวลชนแขนงต่างๆอย่างกว้างขวางนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับยังมีประเด็นสำคัญบางประการที่อาจทำให้สังคมมีความเข้าใจไม่ตรงกันเช่นในเรื่องบทสรุปของคณะกรรมการคือบทสรุปของกระบวนการยุติธรรมหรือไม่หรือว่าในประเด็นที่สองก็คือเจ้าหน้าที่จะต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขแนวทางในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งต่อกรณีดังกล่าวท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผบมนนะครับท่านได้แสดงความห่วงใยรวมทั้งท่านได้ยืนยันที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับภายใต้กรอบกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งในเรื่องนี้ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขออนุญาตเรียนชี้แจง
ครับ
เพิ่มเติมเพื่อสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนดังนี้ครับในเรื่องของการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ได้สรุปไปแล้วนั้นเป็นเพียงแค่การตรวจสอบความจริงในขั้นต้นนะครับ
ครับ
ซึ่งไม่เป็นเรื่องของการอำนวยความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรูปของคดีนะครับซึ่งในเรื่องของคดีนั้นเป็นเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายตามอำนาจหน้าที่นะครับซึ่งขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับอย่างไรก็ตามขอให้ได้มีความเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนจะต้องได้รับการปฏิบัติภายใต้หลักกฎหมายที่เป็นธรรมในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นประเด็นว่าจะต้องถูกดำเนินคดีหรือไม่ผมเรียนว่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับที่ปฏิบัติการในครั้งนี้ก็จะต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันซึ่งหากพบว่ามีความผิดก็จะต้องถูกลงโทษตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับสำหรับในช่วงหลังจากนี้ไปที่หลายฝ่ายมีมีความเป็นกังวลผมเรียนว่าทางท่านแม่ทัพเนี่ยก็ได้นำข้อสั่งการของท่านผู้บัญชาการทหารบกในเรื่องของการปรับปรุงแนวทางในการปฏิบัติงานให้มีความรอบคอบรอบคอบและมีความรัดกุมมากขึ้นมีความอดทนอดกลั้นในการปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการการใช้ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาให้เข้ามารับรู้ในการปฏิบัติในทุกขั้นตอน ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ปฏิบัติในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอความเป็นธรรมให้กับทางเจ้าที่ด้วยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเข้าสู่การพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรมสิ่งที่สำคัญในขณะนี้นะครับก็คือทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเรายังมุ่งเน้นในการแก้ปัญหาในเชิงสันติวิธีนะครับและก็ขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการก้าวข้ามวิกฤตของเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปให้ได้เพื่อกลับคืนสู่ภาวะปกติภายใต้หลักกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนครับ
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับท่านพันเอกประโมทพรหมอินทร์นะครับโฆษกกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับหลังจากนี้คงต้องนอกจากเรื่องของการเน้นไปที่ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแล้วนะครับยังคงต้องสร้างความมั่นใจเพิ่มเติมเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามบทสนทนาพิเศษเรื่องของการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะกลุ่มผู้คนที่ใช้รถที่ติดแก๊สในช่วงการเดินทางสงกรานต์แบบนี้นะครับกับทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตามกับคุณชลรัศมีงานทวีสุขนะครับสักครู่ครับ
อธิบดีกรมเจ้าท่าเผยช่วงเย็นเรือท่องเที่ยวชื่ออ่าวนางปรินเซสซึ่งวิ่งระหว่างหาดนพรัตน์ธาราถึงเกาะภูเก็ตประสบอุบัติเหตุเพลิงไหม้ขณะที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะแดงทำให้เรือท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงช่วยเหลือนักท่องเที่ยวบนเรือกว่า เจ็ดสิบ คนปลอดภัยขาดเพียงเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีที่หายไปกลางทะเลขณะรอคอยความช่วยเหลือ ชุดเฉพาะกิจรัฐบาลเตรียมนำลูกเรือแรงงานประมงไทยจากเกาะอัมบนประเทศอินโดนีเซียเดินทางกลับไทยเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศและจะมาลงที่ท่าอากาศยานทหารแห่งที่สองเวลา สิบสี่นาฬิกา
คุณผู้ชมคะใกล้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็จะมีการเดินทางทั้งกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะคะสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์สูงกว่าช่วงปกติอยู่ทุกปีค่ะซึ่งถ้าหากว่าเรานั้นสามารถที่จะเตรียมการมีความพร้อมทั้งคนแล้วก็รถนะคะแน่นอนว่าเราสามารถที่จะลดโอกาสในการที่จะเกิดอุบัติเหตุได้จะมีแนวทางอย่างไรในการสร้างความปลอดภัยค่ะวันนี้พูดคุยกันกับพันตำรวจโทก้องการฉันทปรีดาผู้อำนวยการกองปฏิบัติการดับเพลิงสี่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะคะผู้คนที่จะต้องเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะได้มีการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยจะลดอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอนมีข้อควรที่จะปฏิบัติในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับในการเดินทางช่วงระหว่างเทศกาลนี้รถก็จะจะมีการเดินทางเป็นจำนวนมากนะฮะซึ่งเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยได้ง่ายนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมของรถก็คือเรื่อง อุปกรณ์ต่างๆในรถต่างๆนะวิธีง่ายที่สุดก็คือเข้าที่ศูนย์บริการเลยฮะเพราะจะมีมาตรการในการตรวจเช็คตามระบบตามอะไรต่างๆของรถต่างๆซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากทำให้รถท่านมีความปลอดภัยโดยเฉพาะหลายๆครั้งที่เราเกิดเห็นรถขนาด
ค่ะ
ยี่ห้อดีๆนะบางครั้งจะเกิดอุบัติเหตุมาถุงลมนิรภัยไม่ทำงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยศูนย์เขาจะเป็นคนเช็คให้เราระบบมาตรฐานความปลอดภัยโดยเฉพาะระบบเบรกระบบอะไรต่างๆที่ที่ที่ดีแต่ส่วนที่คนที่ไม่มีงบประมาณหรือขาดจำกัดประมาณที่เราจะสามารถเช็คเองก็น่าจะเช็คง่ายๆคือหนึ่งสิ่งแรกๆก็คือระบบเบรกของรถนะว่าความพร้อมของเบรกมันปัจจัยสำคัญที่สุดเพราะอุบัติเหตุจากต่าง
ค่ะ
เกิดมาขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเสี้ยววินาทีอ่าเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นส่วนใหญ่มันแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองเพราะงั้นการป้องกันยากเพราะงั้นระบบ อุปกรณ์มาตรฐานสำคัญของรถเนี่ยควรจะดีนะฮะ
ค่ะ
ส่วนอุปกรณ์ลมยางอะไรต่างๆหรือหรือดอกยางหรือยางสภาพยางอะไรต่างๆที่สภาพการเกาะถนนเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญต่างๆด้วยเท่านั้นเองรวมกระทั่งเครื่องยนต์ด้วยเพราะว่าเครื่องยนต์ว่าความพร้อมของเครื่องยนต์ระบบต่างๆในเครื่องยนต์เนี่ยเรามีการตรวจเช็คให้ดีเท่านั้นเองจะมีจะมีความปลอดภัยมาก
ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยนะคะก็จะมีเดี๋ยวนี้เนี่ยมีบริการที่จะเป็นตรวจรถฟรีด้วยซ้ำที่หลายๆหน่วยงานของภาครัฐก็ให้บริการดังนั้นอย่างแรกเลยจะเดินทางปลอดภัยคือต้องพร้อมทั้งคนแล้วก็รถก่อน
ครับผมใช่
ค่ะนะคะอุปกรณ์พื้นฐานที่ท่านว่าแล้วเนี่ยนะคะอุปกรณ์ในการที่จะป้องกันอย่างเคยได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้บางทีมีเหมือนกับถังดับเพลิง เพื่อใช้ในรถมีมีอุปกรณ์แบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถังดับเพลิงนี้เป็นอุปกรณ์ที่ส่วนใหญ่ต้องเสริมมาเองเพราะว่าในรถมาตรฐานรถไม่ได้ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มีมาให้สัดส่วนใหญ่เท่านั้นเองส่วนใหญ่ถ้าถ้าจะเกิดเหตุตรงนี้นะเราต้องเตรียมพร้อมกันไว้เองเท่านั้นเองเป็นหลักๆนะซึ่งซึ่งรถยนต์ส่วนใหญ่ที่ที่ที่ณขณะนี้เนี่ยที่จริงๆสถิติในกรุงเทพมหานครมีไฟไหม้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยประมาณปีหนึ่ง สองถึงสามร้อย คันเฉลี่ยวันละคันเลยฮะที่ที่เกิดจากจาก อุบัติเหตุจากไฟไหม้จากรถยนต์นี่ครับ
ค่ะ
ต่างๆส่วนใหญ่ไฟไหม้จากรถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากไม่ระบบน้ำมันก็ระบบแก๊สเป็นหลักๆที่ที่เป็นตัว อันตรายจากในรถนะฮะแต่ข้อสำคัญคือไฟไหม้รถยนต์เนี่ยส่วนใหญ่เกิดขณะที่เราอยู่ในรถเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถ้าเรามีความพร้อมในการที่จะป้องกันตัวเราเองได้นะมีถังดับเพลิงสำรองไว้ในรถยนต์เนี่ยจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งฮะเพราะเวลาไฟไหม้เนี่ยมันจะเตือนให้เราสิ่งแรกก็คือเรื่อง กลิ่น
ค่ะ
พอเราได้กลิ่นไหม้พับเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าจากจุดไหนอาจจะภายในคอนโซลรถหรือที่กระโปรงหน้ารถอย่างน้อยอันดับแรกเราก็ต้อง หยุดเครื่อง จอดเครื่องแล้วก็ดับเครื่องแล้วก็เปิดฝากระโปรงรถไปตรวจสอบ ถ้าเห็นสภาพตัวช่วงแรกถังดับเพลิงเล็กๆเนี่ยถังดับเพลิง ที่มีอยู่ในตามรถเราฉีดดับได้เลย
ค่ะดังนั้นเวลาที่เราเห็นข่าวคราวว่ามีรถเนี่ยเกิดเพลิงไหม้เขาจะมีสัญญาณบอกก่อนคือกลิ่นยังไงจะมีกลิ่นมาก่อนว่าเป็นกลิ่นไหม้แล้ว
ครับใช่ครับอันดับแรกเพราะว่า
ค่ะ
เราจะเห็นได้เราจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันอยู่อาจจะอยู่ในกระโปรงรถหรืออะไรต่างส่วนใหญ่ได้กลิ่นไหม้ก่อนละนะกลิ่นไหม้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากระบบไฟฟ้าแหละนะหรือไม่จะมีส่วนหนึ่งก็คือกลิ่นแก๊สถ้ากลิ่นแก๊สรั่วไหลเราก็จะทราบทันที
ค่ะ วิธีการปฏิบัติตัวคือตัวเองควรจะต้องออกมาจากรถก่อนด้วยไหมคะ
ครับสิ่งแรกก็คือต้องออกเนี่ยดับเครื่องเลยครับอันดับแรกดับเครื่องก่อนแล้วก็ออกจากรถเท่านั้นเองแล้วก็ไปหาจุดแหล่งเกิดเพราะว่าถ้ากลิ่นไหม้เริ่มต้นเนี่ยไฟมันยังไม่รุนแรงหรอกไฟมันยังเล็กๆนะซึ่งเราเราเราสามารถเปิดพับเท่าพอเห็นเห็นพับเนี่ยถ้าเรามีถังดับเพลิงความพร้อมพับเนี่ยเราก็สามารถฉีดพับเนี่ยประหยัดได้เลยครับรถเรารถเราราคาเราเป็นล้านราคาหลักล้านแต่ ถังดับเพลิง หลักหลักร้อยเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะ
บางครั้งมันช่วยเหลือ อ่าท่านได้แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆไม่มีท่านหาบ้านเรือนใกล้เคียงนะฮะ
ค่ะ
นะขอแหล่งน้ำสนับสนุนหรือถ้าเขามีถังดับเพลิงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือท่านได้
ใช้น้ำเปล่าสามารถที่จะในการดับเบื้องต้นได้เหมือนกันค่ะ
ได้แล้วได้ครับ ครับระดับแรกดับดับดับได้เพราะว่าถ้าเราตัดวงจรหมดเรียบร้อยแล้วก็มันก็ดับแต่ข้อสำคัญคือถ้ายังไม่ดับเราก็ไปถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเพื่อให้ ระบบจ่ายไฟในรถมันไอ้ที่ลัดวงจรมันก็
ค่ะ
หยุดหยุดยุติลงไป
เวลาพอบอกว่ามีรถที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยนะคะหลายคนก็จะมองว่าเป็นรถที่ใช้แก๊สเป็นหลักอันนี้ในความเสี่ยงหรือโอกาสในการที่จะเกิดระหว่างรถที่ใช้น้ำมันกับรถที่ใช้แก๊สนะคะ
รถรถใช้แก๊สเราก็มีนะฮะในท้องตลาดเนี่ยเราจะมีรถแก๊สเนี่ยที่ไปติดตั้งตามศูนย์ต่างๆมีทั้งมาตรฐานไม่มาตรฐานเยอะแยะเห็นป่ะราคาบางครั้งหมื่นบาทก็มีสี่หมื่นบาทก็มีหลากหลากหลายแต่บางครั้งอุปกรณ์ safety ต่างๆมันจะต่างกันที่ราคาและมาตรฐานของ
ค่ะ
ของไออู่ที่ติดตั้งเพราะงั้นอย่างน้อยอย่างน้อยเราหาอู่ที่ได้มาตรฐานและมีการเช็คระบบวาล์วต่างๆนะ โดยเฉพาะวาล์วนิรภัยถ้าเกิดมีการแก๊สรั่วแก๊สไหลออกมาต่างๆเนี่ยวาล์วนิรภัยมันจะตัดตัดพับวงจรการที่เสี่ยงมันก็ตัดลงไปแล้วมันก็สามารถที่จะอะไรไม่เกิดอุบัติภัยได้นะท่านเองแต่ส่วนในไอ้เรื่องไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
มันต้องตัดที่แบตแล้วก็ต้องลบ อีกทีหนึ่งมันถึงจะ ดับได้ท่านเอง
ค่ะมีคำแนะนำไหมคะสำหรับกรณีรถที่ใช้แก๊สว่าการเดินทางไกลๆอาจจะต้องมีการปฏิบัติอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
อันดับแรกจริงๆสิ่งสำคัญที่เข้าเข้าศูนย์เช็คแก๊สเลยครับเพราะว่านอกนอกนอกจากที่จะปลอดภัยแล้วยังถ้าถ้าเราเช็ควาล์วแก๊สดีๆเนี่ยมันจะประหยัดนะประหยัดค่าแก๊สประหยัดอะไรต่างๆด้วยต่างๆเราไอ้พวกรถแก๊สต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ต่างๆผมว่าเตรียม เตรียมอะไรต่างๆบางทีนะถ้าจะเกิดเหตุนะนอกจากไม่มีถังดับเพลิงไม่มีอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีน้ำไว้ทางหลังแล้วก็ผ้าชุบน้ำผ้าต่างๆเนี่ยชุบน้ำคลุมปิดปิดทับมันก็สามารถแก้แก้สถานการณ์ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเมื่อเมื่อมีมีรั่วไหลหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ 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 อย่างบางท่านเนี่ยเวลาเติมแก๊สก็จะเติมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบนั้นได้ไหมคะ หรือควรจะเติมแก๊สในปริมาณเท่าไหร่ยังไงคะ
แก๊สตามหลักๆคือจริงๆไม่ควรจะเติมเต็มเต็มหรอกเพราะว่าแก๊สมันมีเจอเวลาจอดเจอความร้อนเจอการขยายตัวนะรถรถรถแก๊สนี่จะมีการขยายตัวของแก๊สมากทำให้ระบบไอ้ถัง
ค่ะ
pressure ต่างๆเหมือนกับเหมือนกับ ความเสี่ยงในอันตรายมันก็ค่อนข้างสูงเพราะงั้นการการการเติมแก๊สไม่จำเป็นต้องเติมเต็มถัง ต่างๆนะครับแล้วเกี่ยวกับการใช้แก๊สเนี่ยจริงๆหลายครั้งที่เราใช้แก๊สกับใช้น้ำมันสลับกันนะปกติจริงๆปัญหาของรถก็คือว่าบางครั้งการที่เราเติมน้ำมันนะเราใช้น้ำมันสตาร์ทเครื่องในช่วงแรกๆแล้วแล้วหลังจากนั้นมันจะตัดระบบเป็นแก๊สหมดเลยนะฮะมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เครื่องยนต์เราเราสึกหรอเร็วด้วยในส่วนส่วนประเด็นส่วนประเด็นสำคัญก็คือบางครั้งเนี่ยน้ำมันถูกใช้น้อยหลายครั้ง
ค่ะ
หลายครั้งที่พวกเราเติมน้ำมันเป็นเป็นลักษณะเช่นน้ำมันก๊าซโซฮอลต่างๆเนี่ยมันมีส่วนผสมนั้นนะซึ่งถ้าไม่ถูกใช้ไม่ถูกหมุนเวียนนานๆมันจะมีการบูดได้นะอาจจะทำให้รถกระตุกทำให้รถมีปัญหาอุปสรรคในการวิ่งได้ต่างๆเพราะงั้น ควรจะเปลี่ยนสลับนะช่วงแรกๆก็คือขับช่วงแรกๆใช้น้ำมันก่อนแล้วสลับมาเป็นแก๊สแต่ก่อนจะ เครื่องจะหยุดนะก็ปรับมาเป็นน้ำมันอีกก่อนจะเข้าบ้านสักห้านาทีเพื่อให้ระบบน้ำมันมันเดินแล้วก็หมุนเวียนระบบน้ำมันในถังก็จะทำให้ระบบเครื่องยนต์เราก็ปัญหาอุปสรรคก็จะน้อยลงไปครับ
อา อ๋อ อันนี้คือข้อควรที่จะพึงรู้เลยสำหรับคนที่ใช้ ใช้รถประเภทแบบนี้ว่าควรจะใช้อย่างไรในการที่จะเป็นการถนอมเครื่องยนต์แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ นอกจากอุบัติภัยที่เราได้กล่าวมาแล้วนี่นะคะ ยังมีอะไรอีกไหมคะที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามแต่เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุได้เหมือนกันคะ
ครับก็ หลายๆครั้งที่เราชอบเอาวางของสิ่งเล็กๆน้อยๆวางไว้ที่หน้าไอ้ไอ้ที่ หน้าคนขับนะหน้าคนขับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าขวดน้ำหรืออะไรขวดกระป๋องอะไรเล็กๆนิดเดียวเนี่ยบางครั้ง
ค่ะ
ขณะเราขับไปเนี่ยเราเกิดจะเบรกลื่นมันกิ้งไปกิ้งมาปั๊บมันวิ่งเข้าไปแทรกอยู่จังหวะ ใต้เบรกเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินปั๊บทำให้เราเบรกไม่ทันเนี่ยเกิดกรณีฉุกเฉินอย่างนี้เยอะเพราะงั้นไอ้ระหว่างเท้าเราเองเนี่ยถ้าบางครั้งคนถอดรองเท้าขับเรืออะไรต่างเนี่ยเอารองเท้าแยกไปต่างหากอย่าไปไว้อยู่นะแม้กระทั่งบางทีผ้ายางผ้ายางรองพื้นเนี่ยมันขยับเขยื้อนปั๊บมันไปย่นเข้าไปอยู่ตรงช่วงเบรกมันก็จะเป็นอันตรายทำให้ระบบห้ามล้อเราไม่ทำไม่ทำงานมันก็ทำให้เกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นมาได้เท่านั้นเอง
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงการที่จะต้องดูภาพรวมของรถทั้งคัน อันนี้เราต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าเดินทางไกลบางทีรถติดด้วย ก็คงจะไม่ได้เป็นการใช้รถเหมือนภาวะปกติด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับเพราะงั้นบางครั้งจริงๆระหว่างช่วงในในในเทศกาลต่างจังหวัดเนี่ยระหว่างเดินทางไปเนี่ยนะทางด้านรัฐบาลก็
ค่ะ
จัดจุดศูนย์บริการเพื่อความสะดวกและระยะถ้าง่วงเหงาหาวนอนก็มีจุดพักมีจุดเบรกต่างๆนะพักเครื่องพักอะไรต่างๆบางจุดมีศูนย์บริการของนักศึกษาที่มาช่วยเช็คสภาพรถเราจริงๆเราถือโอกาสครั้งนี้เลยครับเช็คสภาพรถเราทั้งหมดเลยเพราะว่าไม่ไม่มีการบริการฟรีในช่วงไหนก็มีช่วงนี้แหละที่ท่านจะได้เช็คแล้วได้พักผ่อนได้ทำอะไรต่างๆเพื่อให้รถท่านมีความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
ต่างๆแต่ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะ ในช่วงระหว่างเทศกาลนี้อาจ จะถนนว่าง
ค่ะ
ถนนว่างก็ทำให้รถวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วก็ก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ
เออก็ต้องระวังเหมือนกัน
ซึ่ง ซึ่งต่างๆแต่ผมดูว่าจริงๆนะคือคำว่าอุบัติเหตุเนี่ย มันเกิดแค่เสี้ยววินาทีบางครั้งเราป้องกันแทบตายก็ก็ป้องกันไม่ได้ก็คืออย่างน้อยเราต้องรู้หลักเบื้องต้นอย่างจสร้อยรายงานทุกวันทุกวันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยครั้ง
ค่ะ
นะทุกคนออกมาไม่คิดว่าจะไปชนกับใครแต่สุดท้ายนี่ครับเพราะคำว่าเสี้ยววินาทีแค่นั้นเพราะงั้นเราต้องอยู่ในความระมัดระวังและมีสติตลอดเวลา
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.เป็นอย่างมากเลยนะคะค่ะก็เรียกว่าเป็นการเตือนนะคะคุณผู้ชมคะได้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเดินทางสงกรานต์นี้อยากให้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะเตรียมความพร้อมตรวจสอบสภาพผู้ขับนะคะรวมถึงสภาพรถด้วยลดอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับทีนี้เราจะลากันด้วยภาพการปฏิบัติหน้าที่ของเหล่านักผจญเพลิงที่เมืองฟินิกซ์รัฐอาริโซนานะครับขณะที่เข้าควบคุมเพลิงที่เพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าแห่งหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมพุทธมรินทร์พร้อมทีมข่าวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ